ไหนดูซิว่า Twitter Official มีอะไรบ้าง โอ้ นี่มัน ว้าว น่ารัก เอ๊ะ
ID。
สักครู่นะฮะ อาซามิเซโตะ อาซามิ เซ โตะ อุ้ย จูจูสึไคเซ็น โนบาระ กาวทามิน อัลฟา อุ้ย คนดังนี่หว่า โอ้ แล้วก็บุงโกสเตรด็อก ฮิกุจิ เอาว่า นี่มันคนดัง จิฮายะฟูรู จิฮายะ แล้วก็รุ่นพี่ ไม เฮ้ย เดี๋ยวนะ เขาพากย์เคนชินด้วยเหรอ อ้าว คูโจซาระ ถามจริง อ้าว นี่เสียงซาระเหรอ โอ้ my gosh อ่ะ ต่อ
創造主によって作られたものよ。私の使命は、人々を帰るべき夢へと導くこと。人間にとって悪夢は辛いもの。そして悪夢の妖精は不幸しかもたらさない。
โอ้ โอเค อุ้ย น่ารักอ่ะ อยากได้จริงนะเนี่ย
ID。
Eddine ภาษาญี่ปุ่น ชื่อของน้องออกเสียงว่า Eddine นะครับ Y Eddine <laughs> โอเค Eddine ชัดเลย อ้าว วันนี้ผมมาทำอะไรนะ แค่นี้เหรอ <laughs> แค่นี้แหละ บ๊ายบาย